สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนีเมียมาตกปลานะครับ วันนี้เรามาตกปลาแบสปลาพีค๊อกแบสกันนะครับ วันนี้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ ครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอือหืออยู่แล้ว อือหือตัวแรกของวันนี้ เอ้าหลุดไปแล้ว เออ อย่างน้อยก็มีตัวนะครับ <coughs> เมื่อกี้มันขึ้นมาเอาใบไม้เหรออือหือ ได้จริงๆด้วย เย้
น้องมองเห็น
จี้พีค๊อกแบสตัวแรก
มันมีอีก
นี่ไหม
มี
ครับผมนี่ก็เป็นปลาพีค๊อกแบสตัวแรกนะครับ กัดเหยื่อปลั๊กนะครับสีขาว ลาพาร่าห้าเซน
ภาษาเอเลี่ยน
อืม โอ้ยโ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 ย อ๋อกดกดกด เย้
แต้มที่สองค่ะ
ครับนี่ก็เป็นปลาแบสตัวที่สองนะครับ ตัวไซส์ไม่ใหญ่มากครับ แถวนี้ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าปลากระพงนกยุงนะครับ ก็ กัดเหยื่อ ลาพาร่านะครับ ครับนี่ก็เป็นปลาแบส อีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่สอง นี่นะครับกัดเหยื่อ สำหรับทริปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับผมก็ มาตกปลาแบสนะครับสองตัวนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็ จะกัดอีกตัวนี้อย่างเดียวเลยครับ สีขาว ลาพาร่าแม็กแลบ นะครับ ลาพาร่าแม็กแลบห้าเซน เปลี่ยนใส่ตะขอดีคอยนะครับ เนี่ยดูสภาพเหยื่อเยินหมดแล้ว นะครับผ่านมาหลายศพแล้วครับแต่ว่าวันนี้กัดน้อยครับน่าจะเกี่ยวกับ เรามาสายด้วยแล้วเราก็ ปลาแบสมันน่าจะลดจำนวนลงนะครับคนน่าจะมาตกกันเยอะ สำหรับหมายนี้เนาะ ก็ทริปนี้ก็สรุปก็คือสองตัวครับผม สองตัวเดี๋ยววันหน้า มาใหม่ครับ ก็สำหรับทริปนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็ต้องลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับวันหน้าเราจะมาลองเหยื่ออะไร แปลกๆเราไปเจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ